โยโยโย บ่ายโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจขอเลือกเอาเกมเช้าวันพรุ่งนี้ครับ7โมงเช้าครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนัดประเดิมทัวร์นาเมนต์เลยนะครับอินเตอร์ไมอามี่จากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐจะเจอกับอัลอาลีสโมสรจากอียิปต์นะครับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยก็ ล่าสุดเปิดบ้านถล่มโคลัมบัสครูในเกมลีกมา 5-1 นะครับแน่นอนดาวดังชุดนี้ฮาเวียร์มาเชราโนกุนซือก็เรียกมาครบนะครับอาจจะขาดจอร์ดี้อัลบ้าที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่เหลือเนี่ยฟาลคอนกับเฮกเตอร์มาติเนสคุมเกมรับตรงกลางนำโดยเซโกบุสเกตตัวเก่านะครับแนวรุกก็นำโดยซูเปอร์สตาร์อย่างลิโอเนลเมสซี่ครับแม่ล่าสุดในลีกก็ยิงได้ 2 ลูกมีหลุยส์ซัวเรสกองหน้าจอมเก่านะที่แล้วก็ยิงได้นะครับแล้วก็มีทาเคโออาเรนเด ปีกอาร์เจนไตน์ครับชาติเดียวกับเมสซี่นี่ก็เป็น 3 ประสานแนวรุกนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่อัลอาลีครับสโมสรจากอียิปต์ก็คุมทีมโดยโคเซ่ริเวโรนะครับกุนซือชาวสเปนล่าสุดอุ่นเครื่องก็แพ้จุดโทษปาชูก้านะครับตัวหลักๆส่วนใหญ่ใช้ตัวในประเทศมีต่างชาติบ้างนะครับในประเทศก็พวกอาเมดโซเลยาอาเซียอิบราฮิมเอมานอาชัวนะครับมีแนวรุกอย่างกราดิซ่านี่เป็นตัวสโลเวเนียครับเป็นตัวชูโรงแล้วก็มีอาชาร์ปเบนชากีปีกชาวโมร็อกโกนะครับหน้าเป้าเป็นเวสซามอาลีครับหัวหอกทีมชาติปาเลสไตน์แม่เกมล่าสุดในลีกนี่ยิงคนเดียว4ลูกด้วยนะครับแน่นอนทั้ง2ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเขามองอินเตอร์ไมอามี่เป็นต่อด้วยชื่อชั้นนะครับเอาง่ายๆอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยคืนนี้เป็นการแข่งขันในกลุ่ม A นะครับประเดิมทัวร์นาเมนต์เกมแรกของฟีฟ่าคลับเวิลด์ครับแน่นอนอินเตอร์ไมอามี่ที่มีเมสซี่ถูกยกให้เหนือกว่าพี่เจจะมองว่าแม้ว่าผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยที่นอกเหนือจากเมสซี่อาจจะไม่ได้ดูเหนือกว่าอัลอาลีเยอะนะครับแต่ว่าด้วยโมเมนตัมครับแม่ทั้งบุสเกตซัวเรสเมสซี่คือเกรดบอลนี่ต่อให้อาจจะอายุอานามมากแล้วแต่ว่าคุณภาพตัวผู้เล่นมันเหนือกว่านะครับทีเด็ดทีขาดมีมากกว่ายังน่าวัดใจอินเตอร์ไมอามี่ครับพี่เห็นมองว่าจะประเดิมทัวร์นาเมนต์ด้วยการเก็บ3แต้มให้เชียร์อินเตอร์ไมอามี่เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำเช้าวันพรุ่งนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย